สวัสดีครับ กลับมาพบกับโจ Channel ทคลิปนะครับผมคลิปนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งในฝั่งของ IT นะครับผมวันนี้โจ Channel ทคลิปนะครับมีแฟนเพจถามเข้ามานะครับว่าตัว HUAWEI นะครับผมสามารถใช้ Google Facebook YouTube ดาวน์โหลดได้ปกติหรือยังนะครับผมคลิปนี้โจ Channel ทคลิปมีคำตอบให้ครับอย่าลืมติดตามนะครับไปดูกันเลยครับ มาครับผมมาดูกันเลยนะครับผมตัวที่เอามาสาธิตนะครับจะเป็นตัว HUAWEI Nova 9นะครับผมตัวนี้ไม่มี Play Store นะครับแต่จะมี App Store เข้ามาแทนนะครับก็จะมีตัวดาวน์โหลดต่างๆอยู่ในตัวแอปตัวนี้แล้วครับแต่ก่อนจะไม่ค่อยมี Google หรือว่า YouTube หรือว่า Facebook ในนี้นะครับตอนนี้มันจะมีเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับเราเข้ามาดูกันนะครับผมหน้าตาก็คล้ายๆกับApp Store Play Store ทั่วไปครับผมเราลองพิมพ์YouTube ก่อนนะครับติดตั้ง YouTube ก่อนเลยนี่ครับเราก็ติดตั้งได้เลยค้นหาแล้วก็ติดตั้งได้เลยครับเดี๋ยวมันจะเดินของมันไป นะครับแล้วก็ อยากได้แอปอันไหนอีกนะครับอย่างเช่น Google นะครับผม เราก็พิมพ์ Google ไปเลยนะครับผม ทุกวันนี้ใช้ง่ายนะครับทุกวันนี้บางคนกลัวว่า HUAWEI นะครับจะดาวน์โหลดแอปต่างๆไม่ได้เหมือนในที่เป็นข่าวนะครับตอนนี้ใน appgallery เขาสามารถดาวน์โหลดได้นะครับแต่บางแอปเขาก็จะดาวน์โหลดเป็นไฟล์ APK มาให้แล้วเราไปติดตั้งทีหลังนะครับผม เราติดตั้งนะGoogle Map เลย Google Chrome เลยนะครับนี่ครับง่ายๆนะครับแค่รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จแค่นั้นเองเรามาดูแอปต่อไปอีกว่าเราจะเอาแอปอันไหนนะครับบางคนว่ามันโหลดได้จริงแล้วนะครับวันนี้ทำให้ดูเลยนะครับผมเป็นตัว Facebook แล้วกันนะครับผม Facebook มันจะขึ้นมา2ตัวเป็น Facebook Lite กับ Facebook นะครับเราก็ติดตั้งตัว Facebook และ Message ไปเลยนะครับผมในตัวเลยนะครับนี่ แค่รอแค่มันดาวน์โหลดให้เสร็จสิ้นนะครับผมแล้วจะมีตัว Line นะครับผมตัว Line เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า Line มันจะโหลดเป็นไฟล์ มันจะมีกดแล้วมันจะขึ้นมาให้รับนะครับมันจะไปลิงก์ไปดาวน์โหลดเป็นไฟล์ APK มาให้เรานะครับผมปลอดภัยชัวร์แน่นอนนะครับผมการันตีเลยนะครับเดี๋ยวรอให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะครับเดี๋ยวมันก็จะ ขึ้นมาโชว์เราว่ามันโหลด ได้ปกติแล้วผมจะสอนวิธีการติดตั้งไฟล์ APK นี้ให้ดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่นะครับพอเราดาวน์โหลดแอปจาก appgallery เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะมี YouTube นะครับ Google Facebook Google Map นะครับแล้วก็แปลภาษานะครับผมเป็นแอป ที่เราใช้ปกติเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าใช้แล้วจะเกิดปัญหานะครับสามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆง่ายกว่าที่คิดเลยนะครับผมง่ายนิดเดียวนะครับจริงไหมครับผมแล้วก็มาดูที่ ตัวLine นะครับมันจะลิงก์เข้ามาให้นะครับเป็นไฟล์APK นะครับเราก็กดติดตั้งทั่วไปแล้วก็ใช้งานได้ทั่วไปไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับผมใช้ง่ายนะครับ ติดตั้งเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผมที่เหลือเราก็ติดตั้งพอเราได้ครบหมดแล้วนะครับ เราอยากได้แอปธนาคารหรือว่าอะไรต่างๆ มันก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน appgallery นะครับผมไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับสำหรับใครที่อยากลองใช้โทรศัพท์HUAWEIที่ไม่มี Play Store นะครับผมสามารถดาวน์โหลดใน appgallery ได้นะครับ อยากได้แอปอะไรเพิ่มครับไปดูเลยอยากได้อย่างเช่น เอาแอปอะไรดีล่ะเอา Google Google ตัวนี้เอาเป็น True Wallet นะครับผมธนาคารต่างๆก็มีนะครับผมเนี่ย เราอยากได้แอปไหนมันก็มีเหมือนกับ Play Store ทั้งนั้นเลยนะครับผมก็อย่าไปห่วงอะไรมาก แต่เรื่องสเปคHUAWEIเขาก็สเปคของเขามันก็ดีแล้วนะครับ ความละเอียดหน้าจอเรื่องกล้องก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ตัวนี้ถึงจะไม่มี Play Store ก็มีคล้ายๆ ถ้าเป็น iPhone ถ้าเขาแยกออกไป iPhone เขาก็จะเป็น App Store นะครับผมส่วนตัวนี้HUAWEIก็จะเป็น appgallery นะครับสามารถดาวน์โหลดได้หมดเลยนะครับ ง่ายกว่าที่คิดเลยนะครับผมอันนี้ก็เอาความรู้ง่ายๆ มาฝากพี่ๆน้องๆ FC นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้โจ Channel ทอยคลิปด้วยนะครับผม